อาชีพไหนที่ไฟแนนซ์อนุมัติแล้วปล่อยสินเชื่อได้ง่ายที่สุดครับตอบคำถามเพื่อนคนนี้ครับผมจะยกตัวอย่างมาสักประมาณ สาม ตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันนะครับอาชีพที่หนึ่งนะครับนั่นคือข้าราชการนั่นเองข้าราชการนะครับมีรายได้ที่มั่นคงครับมีพวกบำเหน็จบำนาญแบบนี้ครับไฟแนนซ์เขาชอบมากๆเลยสำหรับคนที่มีรายได้ที่มั่นคงนะครับเขามั่นใจว่าคุณจะชำระหนี้ได้ตลอดรอดฝั่งนั่นเองแต่นะครับใจเย็นๆก่อนข้าราชการไม่ใช่ว่าจะออกรถได้ทุกคนนะครับใครที่เป็นพนักงานราชการนะครับแล้วมีเงินสุทธินะครับหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือน้อย แบบนี้ก็ต้องบอกครับว่าไฟแนนซ์เขาก็ค่อนข้างจะอนุมัติให้ยากเหมือนกันนะครับอาชีพที่สองครับนั่นคือแพทย์คือคุณหมอนะครับหรือว่าพวกทันตกรรมต่างๆนะครับอาชีพพวกนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีรายได้ค่อนข้างเยอะเลยครับก็จะซื้อรถได้ง่ายมากๆเหมือนกัน และอาชีพที่สามครับที่ไฟแนนซ์เขาชอบมากๆเลยนะครับนั่นคือมนุษย์เงินเดือนนั่นเองอะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นพนักงานบริษัทแล้วก็ขึ้นตรงกับบริษัทนะครับมีสลิปเงินเดือนชัดเจน มีหนังสือรับรองการทำงานชัดเจน แบบนี้บอกเลยว่าไฟแนนซ์เขาชอบมากๆครับถ้าคุณยิ่งมีเครดิตที่ดีแล้วด้วยนะครับบอกเลยว่าคุณดูรถตอนเช้าช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นคุณสามารถจะรับรถกลับบ้านไปได้เลย และนี่คือสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับ สาม อาชีพหลักๆนะครับที่มีเข้ามาแล้วไฟแนนซ์เนี่ยอนุมัติให้ง่ายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะ ทุกอาชีพนะครับก็สามารถซื้อรถได้มันอยู่ที่รายได้ของเรานะครับความชัดเจนของการทำงาน เอกสารต่างๆนะครับใครที่อยากจะซื้อรถนะครับหรืออยากจะปรึกษาเรื่องรถ สามารถคอมเมนต์มาผมได้เลยว่าคุณทำงานอาชีพอะไร แล้วก็อยากออกรถอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาช่วยให้คุณออกรถได้ง่ายขึ้น ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ออกรถมาแล้วนะครับเป็นใน สาม อาชีพที่ผมว่ามานะครับออกง่ายหรือเปล่าตามที่ผมบอกช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ